สวัสดีค่ะ บักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
กล้วยค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงสเวตเตอร์นะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต RK นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 5,000 บาทค่ะลูกค้าค่ะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า100 ถึง 120 ชิ้นนะคะตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆ40 บาท 41 บาทนะคะ
เราเข้าที่
เงามาก เงามาก
มาดูกันมาดูกัน
งามแต่แต่เจ้าค่ะลูกค้าจ๋าอะลูกค้าจ๋าดูความเงาแต่กล้องค่ะซูมเข้ามาใกล้ๆนิดหนึ่งนะลูกค้าค่ะ
ค่ะ
คือทำไมเงาจัง
ค่ะ
เงามากดูค่ะ ดูความเงาของผ้า ดูความใหม่ของผ้าลูกค้าจ๋าเงาจริง ราคา 5,000 บาท มีแค่ลูกนี้ลูกเดียว
จะจึ้งทำไม
ราคา 5,000 บาท
จะตึงทำไมเนี่ย
มีแค่ลูกนี้ลูกเดียวคุณภาพเกรด
ค่ะ
A
ค่ะ
ลูกค้าท่านไหนที่ขายอยู่แล้วมีเกรด A 1ลูกเกรด
ค่ะ
B 1ลูกบ้านบอกค่ะ
ได้เลย
บอกค่ะคุณรางวัลที่หนึ่งลูกค้าจ๋าเกรด A มี1ลูกเกรด
ได้เลย
B มีแค่ 1ลูกเกรด
ค่ะ
B 3,400 บาท เกรด A 5,000 บาท
ข้าวหน้าแดง
ผ้าเงามากเราจะไปช้า
สินค้าเป็นงานเกรด A เกรด A เลยนะคะลูก่ค้าค่ะแต่อาจจะมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง
ๆใช ค่ะ
5-15% นะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ ค่ะมีบ้างมีบ้างนะคะลูกค้าจ๋าอาจมีบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เอาง่ายๆไม่เคยมีรีวิวนะ
ใช่แล้ว
รีวิวรอบนี้เป็นรอบแรกค่ะลูกค้าค่ะรอบแรกเห็นพร้อมๆกันขอรีวิวเห็นพร้อมกัน
ค่ะ
ลูกค้าเห็นพร้อมกันค่ะลูกค้าค่ะเห็นพร้อมๆกันเลยค่ะจ้าม
โอ้
ค่ะลูกค้า ลูกค้าว่าไปดีกว่าว่ะ
เกือบแลน
ลูกค้าว่า ค่ะจำค่ะเรื่องไซส์ค่ะกล้วย
เกือบแลน ขาไซส์มาให้เลยและส่วนใหญ่จะเป็น free size ด้วยนะคะตัวนี้นะคะเป็น
ค่ะ
free size เลยส่วนใหญ่
เป็นเอวยางยืดเนาะส่วนมากจะเป็นเอวยางยืดเอวยางยืดไม่ใช่อาจจะมีเอวยางเสียยางตายบ้างแต่เป็น
ใช่แล้ว ค่ะ
free size นะลูกค้าค่ะขาจ้าง
ค่ะ มีมา
ใช่
ขาปล่อยมีมานะลูกค้าค่ะแบรนด์
ค่ะ ค่ะ
GU มีมา
ค่ะ
New Balance มีมานะลูกค้าค่ะกับต้นทุนเพียงแค่41บาทเท่านั้น
ค่ะ อันนี้เราประมาณการก่อนนะ
ใช่แล้ว
นะจริงๆอาจจะได้ประมาณการ150ตัวก็ได้
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าขาจ้ำขาจ้ำขาจ้ำขาจำลูกค้าจ๋าขาจำมาเป็นกางเกงสเวตเตอร์
อุ้ยน่ารักแท้ ไปไหนเดินกลับบ้าน ค่ะ ใช่แล้ว
เหมาะมากกับช่วงนี้ไปฝนต้นหนาวราคาคุ้มมากเกรด
ใช่แล้ว
A นะ
เกรด A
ลูกค้าจ๋าชอบเกรด A ราคา 5,000 ชอบเกรด B ราคา
ค่ะ
3,400 บาท
ได้เลย
ได้จำนวนชิ้นไล่เรียงกัน ได้ต้นทุนต่างกันอยู่นะ
ใช่แล้ว
ถือว่าต่างกันแต่ว่าถ้าเกรด A ก็เปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุด 5-15% ค่ะลูกค้าจ๋าตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
ใช่แล้ว ที่สำคัญมีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวเท่านั้นนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ ค่ะ ค่ะจ้าำค่ะลูกค้าขาจำอุ้ยจำอีกแล้ว
จำอีกแล้วบ่ ของหนู Uniqlo
แต่ว่าอันนี้คือใส่ทำไร่ทำสวนใส่นอนในห้องแอร์ใส่สบายสบายใส่ได้หมดเลย
ค่ะ ใส่เป็นแฟชั่นก็ได้
ได้หมดเลย
ใส่วิ่งจ็อกกิ้งก็ได้นะคะลูกค้าค่ะได้หมดเลยนะคะลูกค้าค่ะตัวนี้สุดคุ้มมาก
ได้หมด อุ้ยแต่ว่าได้แล้วตัวนี้ได้แล้วค่ะขาจำเขียวขี้ม้าแต่ว่าไซส์
ยังไงคะ อุ้ยน่ารักแท้
S นิดนึง
ค่ะ
ไซส์ S ค่ะลูกค้าค่ะไซส์ S ไปนิดหนึ่งนะคะ
อุ้ยขาจำเยอะนะนี่
ขาจำหลายอยู่เด้
เยอะนะนี่นะคะลูกค้าค่ะ
ขาจำถือว่าเยอะขาจำค่ะลูกค้าค่ะตัวนี้เป็นของ
อีกแล้วเหรอคะ
Uniqlo อุ้ยตัวนี้ได้อีกแล้วอันนี้ไซส์
ว้าว
L แล้วมันเหมาะกับคนที่ไม่สูงมาก อ่ะมันเหมาะกับคน
ก็คือคนเตี้ย
ไม่ค่ะสูงพอดีพองามนะลูกค้าค่ะตัวนี้เป็นของ
ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
Uniqlo ต้นทุน41 บาทบางตัวขายละตัวละ 100 120 150ได้ลูกค้าจ๋าแต่ว่าขาจำเยอะนะ
ได้เลย ได้ค่ะ ได้เลย ใช่แล้วมันทำหลายตัวแล้วเด้อ
ขาจำค่ะลูกค้าค่ะพอไปอย่างอื่นแล้วไปแต่ขาจำอย่างเดียว
อีกแล้วเหรอคะ อีกแล้วเหรอคะพี่เอ๋วคะ
อุ้ย H&M กับ Uniqlo เยอะมากลูกค้าจ๋าเยอะมากอย่ารอช้าชอบกระสอบนี้ F ได้เลย
ค่ะ
ราคา 5,000 บาทมีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวนะ
ใช่แล้ว
หมดแล้วหมดเลยหมดแล้วหมดเลยลูกค้าจ๋าหมดแล้วหมดเลยนะคะซาร่าวิซาร่าตัวนี้สวยมากอากระจายนะพูดถึงวางเกงหมวดนี้ผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้วิตัวนี้เท่มากค่ะ
อุ้ยขาจำอีกแล้ว ได้หมด ใช่แล้วอุ้ย
ซาค่ะ
ดูดีจังเลย
ซาค่ะ
ของหนู outdoor
เอาดอกไปแล้ว
ของพี่เอ๋วเป็นซาร่าของหนูเป็น outdoor
ตัวนี้สวยมากซาร่าแล้วมันมีแบบว่ากระเป๋าอยู่ด้านหลังอะเป็นซิปอะอุ้ยเท่
ค่ะ ได้เลย
อุ้ยสวย
คู่กันเลย
ได้เลย
ป้าหญิงกับป้าจ่าย
ได้หมดเลยลูกค้าจากคุณภาพเกรด
ได้เลยนะคะลูกค้าค่ะ
A แล้วราคาเราก็คุ้มแล้วมีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าแต่ว่าแนะนำลูกค้าเอาทั้งเกรด
ค่ะ
A และเกรด B ไปค้ากันเนาะ
ใช่
เอา A 1 ลูกเอา
แล้ว
B 1ลูกลูกค้าท่านไหนที่ดูไลฟ์สดนะตอนนี้ F ได้เลยลูกค้าจ๋าเกรด
ค่ะ
A 5,000 เกรด B 3,400 บาทนะคะ
เท่านั้นเท่านั้นเท่านั้น
มีแค่เหลืออย่างละลูกเท่านั้น
ใช่มีแค่อย่างละหนึ่งกระสอบเท่านั้นนะคะลูกค้าค่ะ
ขายก่อนได้ก่อนนะ ขายก่อนได้ก่อนนะคะลูกค้าจ๋าคุ้มมากคุ้มมากคุ้มจริงนะคะ
ใช่แล้ว อากาศก็เริ่มจะเย็นๆแล้วนะคะลูกค้าค่ะแนะนำเลยไปซักไปรีดหลอดนะคะลูกค้าค่ะเตรียมของขายได้เลยนะคะอ่ะต่อด้วย
ค่ะ
Reebok
แต่ว่าแบรนด์เยอะจริง
Reebok ขาจำ
Reebok มีมาอาดิดาสมีมา
ค่ะ
H&M มีมา
ค่ะ เอาดอมีมา
Uniqlo มีมา
GU ไปยังคะ
GU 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 ขาจำค่ะลูกค้าค่ะ
พี่เอา GU ใช่ไหมคะหนู Uniqlo
GU ขาจำมาก
อุ้ยสวยมากเลยหนูก็สวย
จำจริงจำนะลูกค้าจ๋าจำเยอะ
อุ้ยจำเยอะนะคะ ขาจำเยอะ
จำเยอะมากนะลูกค้าค่ะ
อ่ะ
ขาจำเยอะมากได้ตามรีวิวทุกตัวลูกค้าจ๋าหยิบไป1ตัว 2ตัวไม่มีแน่นอนเพราะว่าของเราเป็นระบบบริษัทนะคะตัวนี้ขายาวไปกลัวพี่ว่าขายาวไปพี่สูงพอดีนะ
ใช่แล้ว ได้ครบทุกตัวทุกตัว น่าจะเหมาะกับหนู
อ๋อ
อ๋อแต่ขาเขายาวไปใช่ไหมคะ
อันนี้ก็ขาจำอันนี้ก็ขาจำนะคะ
ของหนูพูมา พูม่ายังไม่พอขาจ้ำอีกไหมนี่
จำ
ขาจ้ำอีกโอ้ยลูกค้าขาเทมากเลย
ขาจำเยอะ
ลวดลายเขาสวยมากแล้วเป็นขาจ้ำด้วยนะคะลูกค้าค่ะอุ้ยน่ารักอ่ะ
ค่ะ ถือว่าขาจำเยอะนะ
ใช่แล้ว
เป็นเนื้อผ้าสเวตเตอร์ลูกค้าจ๋าสเวตเตอร์นะลูกค้าค่ะเป็นเนื้อผ้าสเวตเตอร์นี่ก็ขาจำนะคะชายใส่ได้หญิงใส่ดี
ค่ะ อีกแล้วพี่เอ๋ หนูอีกแล้ว Uniqlo
อะไรคะ ป้า
Uniqlo อีกแล้วนะคะเป็นขาจ้ำด้วยแล้วก็ข้างในเขาเป็นเนื้อผ้าแบบนี้เขาเรียกอะไรนะคะพี่เอ๋เหมือนลอนจอนเหรอ
ด Uniqlo เยอะมาก เป็น รอนจอนนะคะ
เหมือนลอนจอนนะคะลูกค้าค่ะก็คืออุ่นๆนะคะอุ่นเลยนะคะลูกค้าค่ะ
เป็นเนื้อรอนจอนนะคะ ใช่ค่ะ เหมาะกับอากาศช่วงเย็นๆนิดนึงอุ้ยตัวนี้สวยอะจ้ำจำค่ะลูกค้าค่ะจำเป็นงานญี่ปุ่นนะรถ
ใช่ อีกแล้วเหรอคะ
RK ลูกค้าจ๋า F ให้ด่วนให้เร็วให้ไวค่ะได้ตามรีวิวทุกตัวนะคะ
ต่อเลยค่ะพี่เอ๋ค่ะพ่อลิเตอร์พ่อ
จำค่ะจำเนาะจำจริงลูกค้าจ๋าดูค่ะดูขาเขาขาจำเยอะนะ
ก็คือเรายังไม่ได้โกยเลยนะคะพี่เอ๋
พ่อค่ะ ใช่พ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่อยากได้ขาจำเยอะๆแนะนำแต่ว่าไม่ได้การันตีเนาะจำกี่ตัวไม่จำกี่ตัวค่ะลูก่ค้าค่ะ
ค่ะ ใช ค่ะ
ให้เน้นเป็นเนื้อผ้าสเวตเตอร์นะคะอาจจะมีเป็นเนื้อ ข้างในเป็นซับคล้ายๆกับลอนจอนค่ะมาบ้างเพราะว่างานญี่ปุ่นบ้านเขาอาจจะหนาวนิดหนึ่งนะคะแต่ว่าก็เหมาะกับบ้านเรานะ
ใช่ค่ะ อาจจะมีคาบาง ได้อยู่นะ
ดูลูกค้าจำอีกแล้วลูกค้าจ๋าจำอีกแล้ว
ได้ยัง อุ้ยสวยเลย
สวยเลยอะ
แนะนำเลยนะคะลูกค้าค่ะเคยขายอยู่แล้วหรือว่าไม่เคยขายเลยก็ขายได้นะตัวนี้นะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะแนะนำนะคะลูกค้าจ๋า
ได้เลยอ่ะ
แนะนำนะคะอ่ะ Uniqlo อีกแล้วอ่ะตัวนี้เป็นของ Uniqlo จำอีกแล้วค่ะอ่ะ Uniqlo ก็มา Zara ก็มาอาดิดาสก็มา
ค่ะ
Gap ก็มาค่ะลูกค้าจ๋าแบรนด์ถือว่าเยอะนะ
ใช่แล้ว
แบรนด์ถือว่าเยอะมากลูกค้าจ๋า
ราคามาให้เยอะมากนะคะลูกค้าค่ะ
ไม่ผ่านเลยเหรอคะ
เราไม่โกยเลยเหรอคะพี่อ๋อ
ไม่ผ่านกันเลยเหรอคะ
พอจะผ่านก็อ่ะ Uniqlo
อ่ะพอจะผ่านก็ GU แถมตัวนี้เป็นขาจำอีก
พูดน่ะ แม่ค่ะ
ขาจำอีก GU อุ้ยตัวนี้เงามาก GU ตัวนี้สวยมาก
อุ้ยสวย สวยจังเลย
บอกได้คำเดียวลูกค้าจ๋าแล้วในหนึ่งกระสอบนี้เป็นเนื้อผ้าสเวตเตอร์
ค่ะ
ชายได้หญิงดีราคาเราก็คุ้มให้เน้นย้ำที่เกรด
ได้หมด
A
เอ
ลูกค้าจ๋าให้เน้นย้ำที่เกรด
เลย ค่ะ
A ค่ะลูกค้าจ๋าราคาของเราคุ้มมากนะคะ
5,000 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าค่ะตกต่อตัวประมาณการที่41 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าค่ะคุ้มมาก
ใช่ค่ะ แต่ขออนุญาตประมาณการก่อนเนาะอาจจะถูกกว่านี้ก็ได้ต้นทุนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวขออนุญาตนับประมาณ3
ราคาสุขุม ใช่แล้ว
วินาทีนะลูกค้าค่ะ
โอ้ อัจฉริยะจริงๆ
ใช่ค่ะUniqlo อีกแล้วค่ะ Uniqlo อีกแล้วค่ะลูกค้าจ๋า Uniqlo เยอะนิดนึง
หนูก็ไม่ยอมแพ้พี่เอล Uniqlo เหมือนกัน
Uniqlo เยอะ Uniqlo เยอะมาก
ป้าลูกค้าเยอะมากเยอะมาก Uniqlo เยอะมากนะคะ
แบรนด์เยอะจริงค่ะแบรนด์เยอะจริงแต่ว่าจะมีเป็นคล้ายๆกับผ้าส่วนค่ะมาบ้าง
ปื๊ด
นะคะลูกค้าค่ะเพราะว่าถ้าคนสูงเยอะๆอาจจะเป็นคล้ายๆกับผ้าส่วนถ้าคนสูงพอดีพองามน่ารักประมาณ155ก็พอดีนะลูกค้าค่ะ
ค่ะ สูงพอดีน่ารักน่ารัก
ใช่ 155พอดีนะคะ
น่าลูกค้าค่ะอุ๊ยอาดิดาสก็มีมา
อ่ะขาจ้ำขาโยม มาตั้งนานแล
อาดิดาสก็มา
้
อุ้ยน่ารัก
อาดิดาสมาตั้งนานแล้วค่ะ
อุ้ยพี่เอ๋วตอนนี้เหมาะกับพี่เอ๋วมากเลย
อุ้ยตัวนี้สวย ได้เลย
น่ารักมาก
สวยได้เลยค่ะ
น่ารักมากนะคะลูกค้าค่ะ
ประมาณ 5ส่วน
ใช่แล้ว
อาจจะมีคะมาบ้างนะคะ ไม่มั่นใจมีลูกค้า F หรือเปล่าค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
F ได้เลยนะคะ ชอบกระสอบนี้ F ได้เลย Uniqlo จ้า
สุดคุ้มจริงๆค่ะ
แต่ว่าเราไม่มีเป็นกระสอบอื่นให้ลูกค้าเอาไปลุ้นนะ เพราะว่าเรามีแค่นี้
กระสอบนี้กระสอบเดียว
เรามีกระสอบนี้กระสอบเดียวเท่านั้น F ก่อนได้ก่อนมาที่แจ้งนะคะ
ใช่แล้ว ไม่ใช่อีกแล้วบอนี่
อุ้ยตัวนี้สวย
อาดิดาสอีกไหมนี่
สวยจริง
ใช่แล้ว
ค่ะ
อ๋อไม่เกี่ยวกับเรา เราได้ยินเอฟกระสอบรีวิว
Uniqlo ค่ะ อ่ะ Uniqlo ค่ะ ลูกค้าจ๋าสวยจริง
นะลูกค้าค่ะ
สวยจริงนะลูกค้าค่ะสวยจริงคุ้มจริง เลือกไซส์พ่อค้าด้วยนะคะอ่ะอันนี้เราก็ประมาณการนะคะลูกค้าจ๋าส่วนที่เหลือนะคะ เดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
แป๊บนึงค่ะไลฟ์สดอยู่
นี่เลยอันนี้อีกตัวหนึ่งนะคะยังปิดท้ายด้วยแอโร่
ใช่ค่ะทวนรายการ นะลูกค้าคะขออนุญาตทวนรายการนะคะหมวดนี้เป็นกางเกงสเวตเตอร์นะคะ
ค่ะ
เป็นงานญี่ปุ่นล็อต SP นะคะ เป็นสินค้าของทางเป็นงานญี่ปุ่นล็อต RK นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 5,000 บาทค่ะ น้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจาก 100ถึง120 ตัว ตกต้นทุนต่อตัวประมาณการคร่าวๆ 40 บาท 41 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะติดต่อได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook Line โทรเข้ามาสอบถาม IG หรือเข้ามาที่บริษัทโดยตรงได้เลยค่ะบัคก็เปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะอีกหนึ่งช่องทางฝากให้ติดตามคือช่องทาง YouTube นะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ